อันนี้คืออะไร
แฮม
อันนี้คือแฮม
อันนี้คือแป้ง อันนี้คือซอสมะเขือเทศ อันนี้
ไหนเอ่ย อันนี้คือซอสมะเขือเทศเหมือนกัน
นี่คือซอสมะเขือเทศ
มายองเนส
มายองเนส
แล้วก็ผงอาริกาโน่อ๋ออาริกาโน่
แล้วก็ผงผงออริกาโน
เดี๋ยวเรามาทำ Pizza กันนะครับ นี่คือแป้ง Pizza นะ ระวังนิ้วนะคะ ระวังนิ้ว โอเคค่ะอ่าเดี๋ยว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 มันชิ้นใหญ่ไป อืม อืม ดูอ่ะ ข้างหน่อยข้างหน่อย โอเค อ่ะนี่อีกนิดนึงข้างๆนิดนึง อ่า นั่นแหละ
โอเค
อืม เละแล้วลูก อย่าเละ อย่าเละ อย่าเละอ่ะทำเป็นชิ้นๆ อ่า อ่ะ ฟื้นออกมาเลย อ่า ฟื้นออกมาอีก ฟื้นออกมาอีก โอเค ได้ละ ได้ละ โอเค เราก็จะได้แฮมชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ระวังนิ้วค่ะระวังนิ้วค่ะลูก
เดี๋ยวเราก็มาเจอ
โอเค ไป
Heart Donut Starfish
อ่า ทา ทาให้ เอ่อ ทาให้ทั่วเลย อันนี้มินิกำลังเอา ซอสมะเขือเทศใช่ไหม ทาที่แป้ง Pizza นะคะ
ใช่ค่ะ
ทาที่แป้งที่ ทาหมดเลยทุกอันทั้งสองอันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ทาให้ทั่วนะคะ ทาให้ทั่ว อ่ะ ตัดอีกทาอีกทาให้ทั่วเลยนะคะ
เขาจะหลุดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ทางไงอ่ะ
อันนี้ทามายองเนส ทา ทาทับไปเลย ทาที่แป้งเลย ทาเข้าไปที่หน้าเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค ทาเข้าไป นั่นแหละ อ่ะ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อืม โอเค อ่ะ แล้วอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อันหนึ่ง โอเค พอ โอเค เสร็จละ
เรายังไม่พอ
โอเค ได้ ได้ เอามา ขั้นตอนนี้เราเอาอ่าแฮมค่อยๆวางตกแต่งสวยงาม แฮมวางทีละหลายๆอันก็ได้หลายๆชิ้นก็ได้ต่อหนึ่งอันเนาะ อ่าวางวางปูไว้เลยปูเป็นปูไว้เลยลูก อ่าปูหลายๆอันหลายๆอัน อ่านั่นแหละนั่นแหละ
อย่างนี้ที่สองอ่ะ
โอเค เราก็จะใช้ไฟระหว่าง สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ
มันมีสามอันเลยอ่ะ
นะคะ แล้วก็อันนี้ต่อมาก็เป็น เอ่อ ให้อุ่นให้ร้อนทั้งบนและล่างแล้วกันนะ แล้วก็ประมาณ ห้า นาที อ่ะ เราปิดไปให้ ห้า นาที ก็บอกว่า ห้า นาทีจะสุก โอเคเริ่ม
ห้าด้วยเหรอ
โอเค เป็นอย่างนี้